Exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet.
ลูกตั้งตรงนี้
Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit.
เร็วๆลูก
Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
จับนะลูกเอานั่งตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้อ๋อจะตรงนั้นเหรอลูกเอาตรงนั้นเหรอลูกพอแล้วพอเร็วเร็วลูกลูกลูกเรียนแล้ว
ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
เร็วเร็ว
ชะชะชะ
พบกันทักทายปราศัย
ชะ
พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง
เดี๋ยวไม่ไม่ยื่น
สามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
ไม่ยื่น ตามครูลูก
ยามเช้าเรามาเจอกัน
ทำตามครูสิลูก
แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
ชะชะชะ
พบกันทักทายปราศัย
ครูทำไง
เอ๊ะ
พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
เนี่ย
ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
ครูตา
พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา
อ้าวตาไหนบอกมา
ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
หนึ่ง สี่ เห็นไหมเป็นไง
ก็เป็นจริงไง
เออ จบแล้วเดี๋ยวครูให้ทำอะไรดูสิ
เพราะทุกทีเราก็ไม่เคยโดนแล้วว่าหนึ่งเราไปก็กิ๊กเลยเพราะว่าลงประจำอยู่แล้วไง
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี ตอนที่เราพบกัน
เรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า
สวัสดี
สวัสดี
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลูก ลูกนะ
ยกมือซ้า
ยกมือซ้าย
ยักษ์
ย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า
สวัสดี นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับนี
นู่นครู่สวัสดีแล้วลูก
สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสสดใส
เรียก นู่นครูต้องก็เรียก
ที่ ยี่สิบหก นี่เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
วันนี้วันที่สิบหก
สี่อ่า
ครูก้องกับครูบินมาลูก
เจอกันอีกแล้วนะครับกับวันพฤหัสโอ้โหเช้านี้เช้านี้ลองมองไปที่หน้าต่าง อ่า
มีลูกมีแดดไหมมองหน้ามีแดดไหม
ที่หน้าต่าง
ไม่มี
น่าแดด
อ่าที่หน้าต่าง ที่หน้าต่าง อ่าเห็นไหม ข้างนอกเป็นยังไงมืดฝนอ่ามืดฝน
ลูกมืดไหม
อ่า
มืดไหมคะ
มืดฝนนะครับนี่ข้างนอกเห็นไหมวันนี้ มืดฝนแต่เช้าเลยเห็นไหมอากาศเมืองไทยมีมรสุมหรือเข้าฤดูฝนนี่เองอ่าเห็นไหมช่วงนี้ฝนตก ไม่แน่นอนเลยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงอ่าและไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะครับนะเพราะถ้าเราไปเล่นน้ำฝนเราจะเป็นยังไงเอ่ย
น้องเรียนนอนลูก ก็นอนที่ตักย่าหมู อืม หวัดค่ะ
ไม่ว่าต้องใช้เชือกกำแขนใส่แล้วไปเล่นก็ต้อง
อ่าถูกต้องเลยค่ะเป็นหวัดถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราจะต้องสวมเสื้อกันฝน
หนูมีที่กัน นะ
ค่ะ
หนูมีที่กันหัวใจถ้าหนู
สวมเสื้อกันฝนนะคะนี่สวมเสื้อเอ้ยสวมสวมเสื้อ
ค่ะ โอ้
สวมเสื้อกันฝนนี่เอง
ใครมา bye bye
นี่แต่แต่ถ้าเด็กๆเจอ
ใครมา bye bye นะ ใครอ่ะลูก
โดนน้ำฝนเด็กๆก็จะต้อง รีบกลับบ้านมาอาบน้ำสระผมเลยนะถ้าไม่นั้นเด็กๆจะไม่สบายนี่เห็นไหมถ้าเด็กๆไม่ได้สวมเสื้อกันฝนหรือกางร่มนะครับนี่เห็นไหม
บ้าน ครูอะไรอ่ะ อ๋อครูส้ม ใช่เหรอ
นี่
อ๋อครูส้ม
นอกจาก โดนฝนแล้วนะคุณครูส้มเหรอเอ้ยโอ้เห็นไหม
เอ้ยครูส้มเหมือนน้องเจอจำได้ครูส้ม
เออคุณครูส้มคิดถึงเด็กๆก็เลยมาหาเด็กๆเห็นไหม
อืมคิดถึงไหมลูก ส้มเธอคิดถึงคิดถึงไหม
ว้าวเห็นไหมอยากให้เด็กๆทุกคนมาโรงเรียนแล้ว
ครูส้ม
นี่คิดถึงทุกๆคนเลย
อืม น้องเจคิดถึงครูส้มไหมลูก
ว้าวเช้านี้ใครดื่มนมแล้วบ้างยกอือยกมือขึ้นหน่อย
ยกมือขึ้นลูก
ดื่มนมแล้วหมดกล่อง้เลยโอ้เยี่ยมยอดเลยเห็นไหมเช้านี้
เย เยี่ยมมาก
อ่าดื่มนมหมดกล่อง นี่เห็นไหมสุดยอดอากาศสดชื่นเย็นสบายเลยเช้านี้ กับ
อืม
บรรยากาศที่น่าออกกำลังกายนี่กับคุณครูคน
ส้มคิดถึง ถึงครูส้มใช่ไหมลูก
หล่อว้าวเห็นไหมเจอกันทุกวันกับวันพฤหัสนี่ คิดถึงกันทุกๆคนเลย
อืม เดินนะลูกนะเดี๋ยว
ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมแปลว่าเด็กๆมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่าในเมื่อกี้เราบอกแล้วฝนตกไม่สบายแต่เด็กๆอย่าลืมสังเกตรอบๆบ้านของเราด้วยนะ
นะ แร ง เป็นหวัดนะเดี๋ยวเป็น
ว่า มีสิ่งของไหนบ้างที่สามารถ กักน้ำฝนไว้อยู่หรือน้ำฝนไปท่วมขังอยู่นี่ไม่นั้นจะมีตัวสัตว์ประหลาด
ยุง
ไปวางไข่อยู่ว้าว
ยุงใช่ไหมลูก
นั่นก็คือตัวอะไรเอ่ย
ยุงค่ะ
อ่าถูกต้องเลยค่ะ
ไหน
เห็นไหมจะมีตัวยุงลายไปวางไข่หลังจากนั้นก็จะมา กัดเด็กๆดูดเลือดว้าวโอ้
เออ นี่ เนี่ยเมื่อกี้ยุงกัดน้องเจเห็นไหมยาก
พอยุงลายดูดเลือดกัดเด็กๆก็จะกลายเป็นโรค
ไม่รู้มันกัดตรงไหน
ไข้เลือดออกนี่เห็นไหม
เป็นไข้เลือดออก
น่ากลัวมากๆเลยนะครับไข้เลือดออกเด็กๆก็จะต้องไปโรงพยาบาลหาคุณหมออ่า
อ๋อ
เห็นไหมน่ากลัวมากเลยนอกจากเชื้อโรคโควิดแล้วยังมีไข้เลือดออกระบาดอีกด้วยว้าว แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่เด็กๆออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนี่เชื้อโรคไวรัสต่างๆก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายร่างกายของเด็กๆได้ว้าวเห็นไหมนอกจาก
ต้องไปหมอแม่ลูก
เราดูแลสุขภาพแล้วเราก็จะต้อง ดื่มน้ำเยอะๆอ่าดื่มน้ำเยอะ
เยอะอยู่นะเยอะ
ๆดื่มน้ำเยอะๆนี่ดื่ม ดื่มน้ำเยอะๆดื่มนมเยอะๆ ดื่มนมเยอะๆอ่าร่างกายของเราจะได้ แข็งแรงอ่าเพื่อการไม่เป็นการเสียเวลา
อืม ตรงนี้ลูกเห็นลูก
อ่าเพื่อการไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยวเรา
อ่าเราออก ออกตรงนี้นะลูกนะ ยืนตรงนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเราไป เต้นออกกำลังกายกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเดี๋ยวคุณครูก้องจะพาเด็กๆไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ
เรียบ
วอร์ม
อ่าก่อนที่เราจะไปเต้นกันเราต้องวอร์มร่างกายยืดกล้ามเนื้อ
วอร์ม วอร์มตรงนี้นะลูกนะ
ให้กล้ามเนื้อของเราได้ผ่อนคลายนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปเต้นแอโรบิกพร้อมๆกันนะครับนี่แต่พร้อมแล้วยืนกันเลยนะจ๊ะ
ให้ยืนกันเลยยืนกัน
ยืนวันนี้เลย
ตรงนั้นแหละลูกเอาจะเอาตรงนั้นเหรอ
อ่ายืนเลยนะจ๊ะท่าที่หนึ่งนะจ๊ะท่าที่หนึ่งเด็กๆนะจ๊ะ
ยืนตรงนั้น ดูที่ดูเต้นยังไงลูกดูเต้นดูนะ
กางแขนเลยเสร็จแล้วหมุนขึ้นลงเป็นวงกลม
เอากางแขน
ตั้งแขน
หนึ่ง
วอร์มร่างกายก่อนวอร์มเอาขึ้น
สอง
อะไร
ลงขึ้นลงอย่างนี้ลูก
สาม
อะไร
นี่เหมือนครูสิลูก
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
อะไร
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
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 น่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปหมุนเป็นวงกลม
เท้าเอว
หนึ่ง
เอ้าเท้าเอว
เอาเอา
สอง สาม
เท้า เท้าเอวตามครูไปลูก
เป็นหัว
เล่นหนู
ห้า
เขาใส่เอวเขาไม่ได้
หก
ใส่เอว
ใส่หัว
เจ็ด
ลูกใส่เอวเห็นไหมใส่เอวตามครูเห็นไหม
ลูก
แปด เกา
เก้้า
สิบ
สิบ
เอาใส่เอวเร็วลูกใส่เอว
อ่าต่อไปสะบัดมือ
อืม อ่ะไปทำ
เล่น
สอง
อ่ะทำนี้ลูกทำนี้ไม่ไม่เป็นหัว
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ไม่เป็น
สิบ
สิบ
กัน
เจ็ดสิบแล้วต่อไปทำอะไรอีก
อ่า เข้าถึง อ่าเดี๋ยวขอเสียงเพลงหน่อยขอเสียงเพลงหน่อยต่อไปเต้นออกกำลังกายพร้อมกันเลย
นั่นนั่นนั่น เนี่ยลูก ทำที่ลูก เต้นไปดิ ตรงกลางนี่ ทำที่ลูกเต้น
นี่นี่นี่
ตรงนี้ก็ได้ลูก เท้าด้วยลูกเท้า เออ ที่ อ่ะ เออ เออทำ อืมขาลงลูก ยกขาเออ ยกขา ตามตาม ยกมือ ยกมือ เออ ตัว เก่งมาก เออนั่น ตอบ ก็ตอบ คิดอย่างนี้ลูกคิดอย่างนี้ อ่าคิดอย่างที่คุณครูอ่ะ เออ อ่ะนี่ลูก อืม อืมเออ เออเออ ตามได้ เออเออเก่งเก่ง ตัวใหญ่เป็นครู เดี๋ยวครูจับแล้วเอาอย่างนี้ อันนี้ เต้นด้วยดิลูก อ่ะ แขน เก่งมาก ครูจะ อ้วนเดี๋ยวครูดิ อ่ะสะบัดมือลูก ต้นหมา ทำมาเห็นไหม ลูกเต้นลูก ทำมือสะบัด อ่ะไป ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ เออ อืมขอบคุณมาก อืมอืม นะ เต้นแรง อืม ลูกแรง โอ้ยมาไม่ อ่ะ ทำนี่เยอะ วิ่งหนี วิ่งไว้เลย เออ มือกำมือมือ กำมือกำมือ แม่ ลูกมือสั่น
ไม่ยืนแล้วล่ะวันเดียวพอ
นี่เห็นไหม
อ่า
เป็นยังไงกันบ้างครับว้าว
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
เห็นไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สดชื่นเลย ว้าว เห็นไหม ออกกำลังกายกั้บคุณครูก้อง
โอ ออกกำลังกายแข็งแรง
อ่าหายใจเข้าลึกๆหายใจออก
หายใจลึกๆ
หายใจเข้า หายใจออกช้าๆนะครับนี่เห็นไหม
หายใจลูก
สนุกสนานเลยร่างกายของเราจะได้แข็งแรง
มือลูก
นี่เห็นไหมบอกแล้วเมื่อสักกี้เห็นไหม ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรง
หมดแล้วพอแล้วลูก
นี่
สียังไม่พอแล้วลูก
ถ้าเด็กๆโดนน้ำฝนเด็กๆจะต้องรีบไปอาบน้ำ สระผมและที่สำคัญเด็กๆจะต้อง
ยังไม่เล่นนะลูก
ล้างมือบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้เด็กๆเล่นของเล่นหรือเด็กๆจะทำอะไรเด็กๆจะต้อง
ยังไม่ระบายสีลูกเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนครูบิ๋มลูก
ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ นอกจากเราล้างมือแล้วเด็กๆจะต้อง
เดี๋ยวทำกับครูบิ๋มลูก
สวมใส่แมสกันด้วยนะจ๊ะ
เรียนกับครูก้องก่อน
นี่สวมใส่แมสกันด้วยนะถ้าเด็กๆอยู่ใกล้ๆอยู่กันหลายๆคนนะครับ
เรียนครูก้องก่อนลูก
หรือจะเป็น อยู่กันในบ้านก็จะต้องสวมใส่แมสนะ ถ้าเราอยู่กันหลายๆคนนี่ แต่ถ้าเราอยู่คนหรือสองคน เราก็เว้นระยะห่างกันได้ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ไม่กี่นะคะ
ไม่ติดหรอกลูกเขียนไม่ได้
อ่าค่ะ นอกจาก ที่สำคัญที่สุดเลยจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆ นี่เด็กๆจำกันได้อีกหรือเปล่าว่าล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อย
นั้นมีกี่ขั้นตอนแล้วนะ การล้างมือ
เจ็ดขั้นตอนลูก
เจ็ดขั้นตอนเก่งมาก
เจ็ดขั้นตอน เจ็ดขั้นตอนแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือ
เดี๋ยววันนี้ครูก้องจะชวนเด็กๆไปล้างมือบ่อยๆกันอีกหนึ่งรอบ
ไปล้างมือครูชวนล้างมือ
อ่า
ไปล้างมือ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เอายิงมาลูก
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
เล่นบ่อยๆนะเดี๋ยวเล่นนะลูกนะ
ๆล้างมือบ่อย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 ๆ
อย่าเล่นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะยังไม่ถึงอยู่ตรงนี้ก็ได้ลูก
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
พอแล้วลูกพอ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
พอแล้วพอแล้วดังมาก
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เร็วลูก
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
หนึ่ง
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
สี่ สี่ห้า
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถู ขวางฝ่ามือ
หก
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
หก เจ็ด สี่
ทำประจำก็จะดีดีดี
เจ็ด สี่
ล้างมือบ่อยๆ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 
มาดู ที่ ก่อน
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิ
จ้ะ เจ็ดขั้น ตอน
น เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
หนึ่ง
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
ถูข้างบนอีกลูก
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
สาม
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
สี่
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
แม่มือ
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ
หก
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
จำ
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย
นี่เห็นไหมเขาบอกแล้วล้างมือเป็นวิธีที่
นอน แล้ว
ประหยัดและก็ง่ายที่สุดเลย เพราะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลย
ลูก
เอ้าคุณครูก้องหายไปไหน นี่ นี่
อ้าวครูก้องหายไปไหน
ครูก็หายไปไหนเนี่ย
นี่ครูก้องกลับมาแล้วนี
มาแล้ว
่ <laughs> เมื่อกี้ปลั๊กของคุณครูก้องหลุด <laughs> อ่าปลั๊กของคุณครูก้องหลุดนี่ อ่าเห็นไหมบอกแล้วการล้างมือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะมือของเราหยิบจับสิ่งของต่างๆพอเด็กๆหยิบจับสิ่งของแล้วเด็กๆไปหยิบแก้วน้ำนำน้ำมาดื่มหยิบช้อนมาตักอาหารเข้าปากเห็นไหมถ้าเด็กๆไม่ล้างมือเชื้อโรคที่เกาะอยู่ตามซอกเล็บหรือนิ้วมือนั้นจะเข้าไปในร่างกายของเด็กๆก็จะ
นี่จะ ในร่างกาย
ไม่สบายไปหาคุณหมอแน่นอนเลยนี
ของเรา อืม ไปหาหมอใช่ไหม่ลูก
สำหรับวันนี้คุณครูก้องมีกิจกรรมสนุกๆเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับอย่า
นี้ ครูไปลูก
หนูไม่ได้
ลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพและไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้อง
อยู่บ้านเด็ก
ขอบคุณ ครับขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้
คุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊าย บายลูก
ย
มาแล้ว อีกห้านาทีอีกห้านาทีเรียนกับครูบิ๋มนะลูก ไม่ต้องเล่นแล้วนะเดี๋ยวเรียนกับครูบิ๋มนะลูกนะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับหมั่นสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ
ดื่มนะ
บอกคุณพ่อคุณแม่หมั่นล้างมือบ่อยๆสวมใส่แมสและสุขภาพของเราจะได้แข็งแรงไปด้วยกันสำหรับวันนี้คุณครูก้องขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบา
คุณลูก
ย
พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า
คุณ
ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
ตายแล้วลูก